กลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่หิวจังเลยค่ะ โอ้โห กับข้าวน่ากินจังเลยค่ะ
ต้องล้างมือก่อนนะลูก หนูอะไปเล่นอะไรมาก็ไม่รู้ มีแต่เชื้อโรคเนี่ย
ค่ะ แม่
ล้างมือให้สะอาดนะลูกนะ แล้วหนูก็อย่าลืมถูสบู่ด้วยล่ะ
ไม่ใช้ดีกว่าไม่ได้เลอะอะไรมาก อร่อยจังเลยค่ะแม่
ใช้ช้อนกลางด้วยสิลูก กินเสร็จแล้วหนูก็เก็บจานไปล้าง แล้วหนูก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนได้แล้วนะลูก
ค่ะ แม่
ได้เวลานอนแล้วลูก
ค่ะ คุณแม่ โอ้ยคุณแม่ค่ะปวดท้องจังเลยค่ะ
ไปไปไปลูกไปเดี๋ยวแม่พาไปโรงพยาบาล
เอ๊ะ ไปทำอะไรมาครับถึงปวดท้อง
อ๋อ เมื่อตอนเย็นคุณแม่ให้หนูล้างมือถูสบู่แต่หนูไม่ได้ถูค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง รู้หรือเปล่าการไม่ล้างมือเนี่ย จะมีสิ่งสกปรกแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยติดมามากมาย ในกรณีที่เป็นแบบนี้นะ จะมีหลายโรคเนี่ยติดต่อเข้ามารู้หรือเปล่า เช่นโรคแอนโทรไวรัส หรือว่าที่รู้จักกันมากณตอนนี้ก็คือโรคมือเท้าปาก โรคอีโคไลทำให้ท้องร่วง เป็นสาเหตุที่เด็กๆเป็นกันเยอะแยะเลยนะตอนนี้ และโรคที่สำคัญอีกโรคหนึ่งที่อันตราย นั่นก็คือโรคไข่พยาธิ เด็กที่ไม่ล้างมือก่อนรับประทานอาหารจะทำให้โลหิตจางได้นะเนี่ย เอาเป็นว่าแบบนี้ละกันเรามาฉีดยาสักเข็มดีกว่านะ
หมอไม่เอา หนูกลัวแล้ว นี่เราฝันไปหรือนี่ วันนี้มีอะไรกินบ้างคะคุณแม่
วันนี้นะจ๊ะ ก็มีผัดผักต้มจืดแล้วก็หมูทอด หนูรีบไปล้างมือแล้วก็มากินข้าวได้แล้วไป
ล้างมือแล้วค่ะคุณแม่ หนูถูสบู่ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายด้วยนะคะ